ครับสวัสดีครับสวัสดีทักทายพี่น้องนะครับชาวเครื่องเสียงที่รักและเคารพทุกท่าน นะครับ วันนี้นะครับนี่ร้านแม็กนัมซาวนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0983636889 นะครับวันนี้มี อัปเดตสินค้านิดหน่อยนะครับพอได้ สดับรับฟังกันนะครับ ชอบสินค้าตัวไหนก็กริ้งกลางกันเข้ามาเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ร้านของเราไม่มี บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สะดวก ท่านที่สะดวกโอนนะครับกลับมารับเองนะครับท่านที่โอนนะครับทางร้านก็จะมีบริการจัดส่งให้นะครับถึงบ้านเลยนะครับมีบวกค่าส่งนิดหน่อยตามพื้นที่นะครับตามน้ำหนักสินค้านะครับ ช่วงนี้เทศกาลเข้าพรรษาเข้ามาแล้วนะครับท่านใดอยากจะขายเครื่องเสียงนะครับ อยากจะขายหมุนเงินก่อนก็ได้นะครับ ขอเน้นแบบยกชุดครับพี่น้องครับยกชุดนะครับทางร้านก็ไปรับซื้อถึงที่นะครับไปรับซื้อถึงที่นะครับท่านใดอยากขายก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเอามาดูชิ้นแรกกันเลยวันนี้นะครับ มาดู EQ นะครับตัวนี้ Modify นะครับสไลด์ยาวๆ หน้าขาวๆนะครับ มาดูไส้ในกันนะครับพี่น้องนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้นะครับ น้องดูไส้ในนะครับนี่โอ้ คุณภาพ คัดเกรดล้วนๆนะครับนี่ นะครับสไลด์2ชั้นยาวๆนะครับพี่น้องครับ เอา คุณภาพไม่ต้องพูดนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับ EQ สไลด์ยาว Modify นะครับตัวนี้นะครับ2231นะครับ2231นะครับใช้งานปกติเลยนะครับเสียงดีมากนะครับ ตัวนี้ขาย 2,000 บาทถ้วนนะครับ 2,000 บาทถ้วนครับพี่น้องนะครับ ต่อที่ Power Amp นะครับ Power Amp EV Sound นะครับ EV Sound นะครับ Microtech 3600 VZ นะครับตัวนี้นะครับ เครื่องในเดิมๆนะครับเครื่องในสวยมากนะครับนี่ ใส่แน่นๆนะครับพี่น้องนะครับ เอ้า เรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับคุณภาพเสียงมีแน่นอนนะครับ เอ้าเสียงดีมีคุณภาพเครื่องเดิมๆใช้งานปกติครับพี่น้องครับตัวนี้ขายนะครับ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ 6,500 บาทครับพี่น้องใช้งานปกติครับเครื่องเดิมๆนะครับ 6,500 บาทครับพี่น้องครับ นะครับ ครับมาต่อกันที่ EQ อีกตัวหนึ่งนะครับ EQ DBX นะครับ DBX สไลด์ยาวๆนะครับ หน้าตาดำๆหล่อๆแบบนี้นะครับ2231เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ ไม่ใช่ของแท้นะครับแต่พี่น้องดูคุณภาพเนี่ยโหสเปคเดียวกับเมื่อสักครู่นะครับ คุณภาพเกรดเดียวกับเมื่อสักครู่เลยกับ Modify นะครับตัวนี้ นี่นะครับเกรดนี้นะครับเกรด Audio เสียงดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับมีแค่หม้อแปลงเนาะที่เปลี่ยนลูกมาหม้อแปลงเดิมไม่รู้เป็นไรนะ อันนี้เปลี่ยนหม้อแปลงมา2ลูกนะครับก็จะ ขันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะต้องไปขันแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้งานปกติครับไม่มีปัญหานะครับใช้งานปกตินะครับ ก็เปลี่ยนแค่หม้อแปลงมา2ลูกนะครับ สไลด์ ติดทุกตัวนะครับ ก็มีแค่ฝาครอบสไลด์นะที่หลุด นะครับพี่น้องนะครอบหลุดนะ สไลด์ยังอยู่นะครับนี่แต่ว่าฝาหายนะครับ2ตัวนะครับ ไม่มีผลต่อเสียงใดๆนะครับ เอาตัวนี้ เสียงดีเหมือนกันนะครับไม่แพ้กับตัว นี่เลยนะนี่ ไม่แพ้กันนะนี่นะครับ ก็ ขายนะครับตัวนี้เอาแค่ 1,500 บาทพอนะครับ 1,500 บาทครับพี่น้องราคานี้พร้อม รีบเลยนะครับรีบเลยราคานี้คุ้มแน่นอนครับเสียงดีนะครับ 1,500 บาทนะครับ เอาต่อที่ มิกเซอร์นะครับ ซาวเบสนะครับตัวนี้มีบลูทูธนะครับมีบลูทูธนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับนี่นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ USB นะครับมีบลูทูธนะครับมีเอฟเฟกต์นะครับมีเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์แล้วก็ใช้งานปกติทุกช่องนะครับสภาพสวยนะครับพี่น้องครับ นะครับ เสียงดีนะครับซาเบสนะครับ รุ่น6ช่องนะครับตัวนี้ ตัวนี้ขาย 2,700 บาทนะครับ 2,700 บาทครับพี่น้องครับนะครับ ก็ต่อที่ แอมนอกนะครับแอมนอกนะครับ Power Amp Cloud นะครับ Power Amp Cloud ครับพี่น้องนะครับตัวนี้ของแท้ USA นะครับ พี่น้องดูไส้ในนะครับโอ้โหนี่นะครับ ของแท้ครับพี่น้องครับนะครับ ตัวนี้ของแท้เลยนะครับ ไส้ในเดิมๆสวยๆนะครับ นะครับ เรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่สุดยอดแล้วนะครับรุ่นนี้ Marcotech นะครับ Cloud 1,200นะครับตัวนี้อ่ะราคา 8,500 บาทครับพี่น้องครับราคา 8,500 บาทไส้ในเดิมๆนะครับพี่น้องนะครับ ราคา 8,500 บาทนะครับ สวยนะครับนี่ พี่น้องท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามนะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 8,500 บาทครับพี่น้องครับ เอามาดูชุดสายลำโพงหน่อยนะครับผมเอาสายพ่วงก่อนเนาะนะครับสายพ่วงนะครับสายพ่วงมีทั้งยาวทั้งสั้นนะผมขายรวมเลยนะครับนี่ ตัวสายพ่วงนี่จะมีอยู่ 1 2 3 4 6 7 8 9 9 เส้นนะ9เส้นนะครับมีสั้นยาวนะครับ นี่ตัวยาวก็อาจจะยาวประมาณ2 เมตรนะครับ นี่นะครับตัวสั้นก็มีครับยาวประมาณเมตรนะครับเกือบเมตรประมาณนี้นะครับ9เส้นทั้งหมด สายพ่วง9เส้นนะพร้อมหัวนะครับนี่ สายพ่วง ขาย500 บาทครับ9เส้นนี่ขาย500 บาทครับพี่น้องครับ ขายยกเลยนะครับ500 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นสายลำโพง ตัวนี้เป็นสายลำโพงแท้นะครับเบอร์ 2.5 ครับพี่น้องครับเป็น สปีกเกอร์ลำโพงนะครับนี่ เป็นสายแท้นะครับตัวนี้ มี4เส้นนะครับมี4เส้น ยาวเส้นละประมาณ8 เมตร9เมตรบางเส้นก็อาจจะ10 เมตรนะครับ เอาเฉลี่ยกันครับยาวประมาณ8 ถึง 10 เมตรนะพี่น้องครับ นะครับประมาณนี้นะครับนี่4เส้นนะครับขายเส้นละ200 บาทนะครับ เส้นละ200 บาทครับพี่น้องมี4เส้นนะครับเส้นละ200 บาทนะครับสายลำโพงแท้นะครับตัวนี้นะครับเบอร์ 2.5 นะครับ กล่อง rack สาย mix นะครับตัวนี้อย่างดีครับผม วินเคสนะครับวินเคสนะครับ กล่องอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ นะครับกล่องสาย mix นะครับขนาดนี่ความสูง20เซนนะครับนี่20เซนความยาว72เซนนะครับ ความกว้าง60เซนนะครับพี่น้อง กะระยะประมาณเอานะครับ mix ของท่าน ตัวขนาดไหนก็กะเอานะครับก็ ท่านใดอยากให้เป๊ะๆก็ สอบถามหลังไมค์นะครับจะวัดให้อีกที่หนึ่งนะครับ ฝาล็อกอะไรมีครบนะครับ สภาพสวยนะครับพี่น้องครับสวยๆนะครับ เอา rack สาย mix นะครับ rack สาย mix ขาย 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทครับพี่น้องครับราคานี้สุดคุ้มเลยนะครับ 1,500 บาทนะครับ rack 10U นะครับ rack 10U ลึก19นิ้วนะครับ 10U ลึก19นิ้วนะครับตัวนี้นะครับมีฝาล็อกครบนะครับฝาปิด หน้าหลังนะครับตัวนี้ 2,000 บาทถ้วนนะครับ 2,000 บาทถ้วนครับผม ครับมาต่อที่ชุด power amp นะครับ power amp นะครับตัวนี้เป็น Master Design นะครับ MA 3600นะครับ MA 3600สภาพเครื่อง เดิมสวยครับพี่น้องครับเดิมสวยนะครับมีเข้ามา3แท่นนะครับนี่นะครับ มีเข้ามา3แท่นนะครับเดิมสวยๆเลยนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ ราคาแท่นละ 13,500 บาทนะครับ 13,500 บาทครับพี่น้องครับ สวยเลยนะครับนี่ เสียงดีแน่นอนครับพี่น้องครับนะครับ Master Design MA 3600นะครับ ตัวนี้เป็น Watec นะครับ3600 RMS นะครับตัวนี้นะครับแท่นละ 15,500 บาทนะครับ 15,500 บาทนะครับ ครับมาต่อ ชุดปลั๊กไฟอีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเทครอนนะครับเทครอนนะครับสภาพสวยครับพี่น้องครับนี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ 1,650 บาทนะครับ 1,650 บาทนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ ปลั๊กไฟตัวล่างหน้าเดียวนะครับด้านหลังไม่มีนะครับมีแค่ด้านหน้านะครับ มีแค่ด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็พร้อมหัวเสียบ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นปลั๊กตัวผู้นะครับ ปลั๊กตัวผู้ไปเสียบข้างหลังครับมีจอวัดโวลต์โชว์ครับสวยๆครับพี่น้องครับ นี่นะครับเป็นหน้าเดียวนะครับนี่นะครับตัวนี้ขายพร้อมปลั๊กใหญ่นี่ครับ ก็ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ แหลกนะครับแหลก สวยๆเลยนะครับแหลกสวยๆนะครับ แหลกสวยๆ ตัวนี้ขนาด1 2 3 4 5 6 6 U ครับพี่น้อง 6 U ลึก 11 นิ้วนะครับลึก11 นิ้วใส่เครื่องปรุงได้นะครับ11 นิ้วนะครับมีฝาปิดครบนะครับนี่ ฝาปิดสวยๆนะครับนี่นะครับมีฝาปิดครบหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ขาย 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทครับพี่น้องครับสวยนะครับนี่ครับ ใส่เครื่องปรุงได้นะครับ ตัวล่างนะครับตัวล่างจะเป็นแหลก สายไม้ลอยนะครับสายไม้ลอยนะครับ จะใส่ไม้ลอยได้2ชุดนะครับนี่นะครับ1ตัว2ตัวนะครับ แล้วก็มี ลิ้นชักนะครับนี่ ลิ้นชักใส่ลูกไม้ได้4ตัวนะครับ ตัวนี้แหลก ติดลิ้นชักมาเลยนะครับนี่ถอดออกไม่ได้นะครับมาคู่กันนะครับพี่น้องครับ เป็นแหลกใส่ไม้ลอยนะครับใส่ไม้ลอยนะครับมีฝาปิดครบนะครับสวยนะครับ มีฝาปิดครบสวยนะครับนี่ แหลกกับลิ้นชักนะครับ ไปพร้อมกันนะครับตัวนี้ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ ส่วนไม้นะครับไม้ ยี่ห้อนี้นะครับนี่จะพูดชื่อไม่ได้นะปิดไว้ก่อนนะ เห็นหรือยังเนาะยังไม่เห็นแล้วเนาะ ปิดไว้ก่อนครับเขาห้ามโชว์นะครับตัวนี้เดี๋ยวโดนแบนเขาว่า ครับ 24D นะครับ 24D นะครับ ตัวนี้ 24D โอ้ลูกไม้สวยนะให้ดูนะครับ โอ้ลูกไม้สวยมากครับนะครับ ตัวนี้ขาย 1,500 บาทครับพี่น้องครับ 1,500 บาทใช้งานปกติครับดังทั้งคู่นะครับ 1,500 บาทนะครับใหม่นะครับใหม่ 24D นะครับ 24D นะครับสภาพสวยเลยนะครับ 1,500 บาทครับผม ต่อไปจะเป็น rack 3U นะครับ rack 3U Compact นะครับ นะครับ rack Compact ตัวนี้จะเป็นฝาแบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่ จะเป็นฝาแบบนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ 3U ลึก ลึก23 นิ้วนะครับลึก23 นิ้วนะครับพี่น้อง อ่ะ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทถ้วนนะครับ 2,000 บาทถ้วนนะครับ ตัวนี้ 8U นะครับ 8U ลึก19 นิ้วนะครับ 8U ลึก19 นิ้วนะครับ ใส่แอมได้นะครับใส่เครื่องปรุงได้นะครับ 8U ลึก19 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ 2,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ 2,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะส่วนตัวล่างนะครับตัวล่าง 3U ลึก25 นิ้วนะครับ compact นะครับ compact เช่นเดียวกันนะครับ 3U ลึก25 นิ้วนะครับตัวนี้สภาพดีสภาพสวยนะครับ ตัวนี้ ใส่วาเทคได้นะครับใส่วาเทคได้เลยนะครับ เพราะว่ามันลึกนะครับตัวนี้ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทครับพี่น้องครับ ครับมาดูชุดเครื่องปรุงนะครับชุดเครื่องปรุงก็ ตัวนี้เป็น Midas 18 นะครับ MR 18 แท้บูเช่สภาพสวยมากนะครับพี่น้องนะครับ แท้บูเช่นะครับตัวนี้ เรามาดูด้านหลังนะครับ บูเช่ปี65นะครับผมนะครับ บูเช่ปี65 Midas 18 ตัวนี้ขาย 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาทนะครับ Cross DBX นะครับ PA2 นะครับตัวนี้แท้มหาจักรนะครับ แท้มหาจักร ตามหาจักรอยู่ใต้เครื่องนะอยู่ใต้เครื่องนะครับ แท้มหาจักรตัวนี้ขาย 9,000 คลิปนี้ 9,000 บาทถ้วนครับพี่น้องครับ 9,000 บาทถ้วนนะครับ Cross DBX 2ทางแท้นะครับ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทครับผม Cross ดิจิตอลนะครับ RDP 26บวกเป็นของ DB Mark นะครับตัวนี้สภาพสวยกริบเลยนะครับพี่น้องครับ สภาพสวยกริบนะครับตัวนี้ DB Mark นะครับ อ่ะตัวนี้ 5,000 บาทถ้วนนะครับพี่น้อง 5,000 บาทถ้วนนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ DBX สภาพสวยๆเลยครับมีดีเลย์นะครับนี่ เป็นเบเกอร์นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่เบเกอร์นะครับ อ่ะตัวนี้ 1,200 บาทครับพี่น้องครับ 1,200 บาทนะครับ cross ดิจิตอลนะครับ DBX 260นะครับงานก๊อปนะครับงานก๊อป นะครับเสียงดีใช้งานปกติครับพี่น้องนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ260 DBX นะครับตัวนี้ 3,500 บาทครับ 3,500 บาทครับพี่น้อง ครับมาต่อที่ Power Amp นะครับตัวนี้เป็น ชินกิว่านะครับชินกิว่า HV 8009นะครับ HV 8009ครับพี่น้องนะครับ มีเข้ามา2แท่นนะครับ เป็นของมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งเลยแกะกล่องครับพี่น้องครับ นะครับก็ ผมเอามาลองในร้านครับตัวนี้2ตัวนะครับก็เปิด ลองในร้านยังไม่เคยออกสนามจริงนะครับ ยังไม่เคยออกงานสนามจริงนะครับแค่เปิด ลองในร้านนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่รอย แมวข่วนนะครับพี่น้องครับไม่มีนะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะครับ เครื่อง สภาพ 99.99% นะครับ เกือบเต็มร้อยเพราะว่าผมเอาออกมาเปิดเนาะก็เลย ลดไป 0.01% นะครับเหลือ 99.99% นะครับพี่น้อง สภาพ น้องมือหนึ่งนะครับสภาพมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ มีคู่มือนะครับมีกล่องครบนะครับ ของใหม่ราคาที่ 38,000 บาทนะครับของใหม่ราคาที่ 38,000 บาทนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับพี่น้องนะครับ ก็พี่น้องสามารถไป search ดูนะครับใน เพจใน Google ได้นะครับว่าของใหม่ราคา เหมือนที่ผมแจ้งหรือเปล่านะครับ 38,000 บาท วันนี้ ขายราคามือสองแบบโอ้โหสุดกระชากใจไปเลยพี่น้อง 18,500 บาทพอนะครับคลิปนี้เข้าพรรษาแล้วนะครับ 18,500 บาทนะครับพี่น้องเหมือนได้ของใหม่ครับเหมือนได้ของใหม่นะครับ 18,500 บาทประหยัดไปแท่นละ 20,000 นะครับ จัดเลยครับพี่น้องครับ เอาเอฟเฟกแท้ Alesis นะครับแท้ หน้าดำนะครับสภาพสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับพี่น้องครับ หน้าดำขาย 1,800 บาทนะครับแท้นะครับแท้ 1,800 บาทนะครับ อ๋อตัวหน้าทองตัวนี้จะเป็นรุ่นออกมาแรกๆนะครับตัวนี้แท้นะครับแท้เหมือนกันนะครับ หน้าทองแท้นะครับตัวนี้สภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าหน้ามันซีดเนาะ เอาเสียงดีเหมือนกันนะครับ ขาย 1,300 บาทครับพี่น้อง 1,300 บาทนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับของ Behringer นะครับ Behringer แท้บูเช่นะครับตัวนี้ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ QSC นะครับ EX 800นะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานปกติเครื่องเดิมๆนะครับใช้งานปกติเสียงดีมากนะครับตัวนี้ตำหนิพัดลมดับนะครับพัดลมไม่ติดนะครับ พัดลมจะมี1ตัวอยู่ข้างหลังไม่ติดนะครับเอาคลิปนี้ขายราคา 4,000 บาทถ้วนนะครับพี่น้อง 4,000 บาทถ้วนนะครับเสียงดีมากนะครับ ไปเปลี่ยนพัดลมมาครับลูกละไม่ถึงร้อยครับพัดลมนะครับ 4,000 บาทถ้วนนะครับผม ครับมาต่อที่ชุดดอกลำโพง18นิ้วนะครับ18นิ้ว P Audio นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นหายากครับพี่น้องครับ GST 181200นะครับ 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ ครับสวยนะครับเดิมสวยครับพี่น้องครับหายากครับรุ่นนี้นะครับ นะครับ รุ่นหายากครับพี่น้องครับ เดิมๆสวยๆมีเข้ามา2ดอกนะครับ2ดอกครับของใหม่แพงมากครับพี่น้องรุ่นนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าดอกละ 5,000 กว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ อ่ะตัวนี้มือสองสภาพสวยเลยครับเดิมๆนะครับตึงๆเลยครับสวยๆตึงๆนะครับดอกละ 3,500 บาทครับพี่น้องดอกละ 3,500 บาทนะครับประหยัดไปดอกละ 2,000 กว่าบาทเลยนะครับผม ดอก NPE นะครับ NPE JB 1,800นะครับ JB 1,800นะครับตัวนี้1,500 วัตต์นะครับ1,500 วัตต์นะครับ มีเข้ามา4ดอกนะครับนี่นะครับโค้งหล่อนะครับ1,500 วัตต์นะดอกเดิมๆครับพี่น้องครับเดิมๆนะครับเดิมๆสวยๆนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ ดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆขายดอกละ 1,450 บาทนะครับ 1,450 บาทครับพี่น้องครับคุ้มมากครับราคานี้นะครับ ดอกเดิม 1,450 บาท นะครับมีเข้ามา4ดอกนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับผม